สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแลงของมื้อวันที่ 3 นะคะ เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของปู่แล้วก็เข้า 9009 นะคะ แล้วก็โค้งแรกเนี่ยปู่เราให้901 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามถามข่าวนะคะ ว่าปู่เราฝันต่องวดไปหรือว่าจังใดนะคะ พี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ พี่น้องคะปู่เราจุดธูปไว้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่สิเข้าไปหาปู่นะคะ ปู่เราว่ามาเบิ่งเลขธูปแน่ว่าซั่นปู่เราจุดไว้119นะคะ พี่น้องคะถ้าเลี่ยงขึ้นก็สิเป็น911นะคะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
เอาเจริญพร
ค่ะปู่ FC เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ดิค่ะปู่
หืม
FC เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่นะคะปู่
คอมเมนต์อันไหน
คอมเมนต์ทั้งลาวทั้งไทยนี่แหละค่ะปู่มื้อนี้
โอ้ขอลาวขอไทยที
ค่ะ
อืม ปู่ก็ฝันอยู่แต่ว่าบ่ทันเป็นโตไหม
เออค่ะปู่
ฝันอยู่แต่ว่าบ่ทันเป็นโต
ค่ะ
ฝันเห็น พุ่นล่ะอยู่โรงงานเก่าพุ่นล่ะอยู่ไต้หวันพุ่นล่ะ
เอ้าปู่เคยฝันเห็นแบบนี้
แต่ว่าตัวไหนล่ะมันคือจำเลขบ่ได้บัดนี้
จำบ่ได้นะคะปู่แต่ว่ามันออกอยู่ในงวดนั้นที่ปู่ว่าฝันเห็นอัน
อ๋อฝันเห็นไปอยู่ไต้หวันพุ่นเมื่อคืนนี่
เห็นอันที่ตอนนั้นเท่าไหร่จำได้ว่าปู่ว่าฝันเห็นเจ๊กอยู่ไต้หวันว่าซั่น
อืม
มันออกอีหยังบ่เขาหน่อยก็ลืมไหมคะปู่มันแต่ว่ามันเข้าอยู่ของปู่
นั่นล่ะมันก็โดนแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนฝันขี่เครื่องบินนั่นที่แก้เขาข้ามประเทศมันรู้อยู่เพราะว่าปู่ฝันนั่น มื้อนั้นมันออกลาว
ค่ะ
โอ้มันเป็นเลขลาว
ค่ะ
ฝันที่แบบที่ว่าแก้เขา ใส่เครื่องบินเต็มลำเลยนะ
ค่ะ
ที่โอ้มันสิขึ้นได้บ่มันคือใส่คักแน่เนี่ยนะ
ค่ะ
งวดนั้นมันเลขลาว
ค่ะ
มันก็ออกทั้ง41บ่แม่นบ่ปู่ฝันว่านั่น
ค่ะ
ทั้งเงิน ทั้งลาวทั้ง41ทั้งอีหยังปู่ให้4หยังที่เห็นน้องนะเห็นน้องลงมันซานไหม
ค่ะ ค่ะ
41 4อิหยังละหวดนั่นน่ะมันออกทั้งสองหวดเลยตัว
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่แก้เขาใส่เครื่องบินข้ามต่างประเทศน่ะ
ค่ะ
บัดนี้บ่ได้ขี่เครื่องบินหรอกเพราะว่าฝันขึ้นก็จังเจ้าของไปอยู่พุ่นล่ะบริษัทงานพุ่นแหม
ค่ะ
ได้ไปว่าได้ไปก็จังเปิดไปคุ้มเคียงคุ้มหยังคือเก่านะ
อืม
ปู่คุ้มเคียงแบบคุ้มเคียงแบบมันเคียงจักรแบบโรงงานย้อมผ้านะคุ้มเคียงเป็นเคียงอบผ้านะ
ค่ะ ค่ะ
ปู่ไปเฮ็ดอยู่ไต้หวันนะเอ้าก็จะไปฝันเห็นพุ่นเนาะบัดนี้ซั่นดอก
ค่ะ
จะบ่เป็นตัวเลขเมื่อคืนนี่บ่เป็นตัวคืองวดก่อนนี่ ไว้901เต็มๆเลยแล้วมื้อจังต่องวดจังซี่นะ
ค่ะปู่
งวดนั้นมื้องวดฟังที่ผ่านมานะเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่ ฝันเห็นโรงงานเก่าซื่อๆบ่ค่ะปู่
แม่นก็ยังเห็นหมู่เห็นหมู่อยู่โรงงานจังซี่ล่ะ เห็นหมู่
อ๋อ ค่ะ โรงงานนั้น เลขที่เท่าใดปู่ก็สิจำได้บ่คะมันโดนแล้ว
นี่ปู่จำบ่ได้ซ้ำแหม
มันก็โดนแล้วเนาะค่ะ
มันก็โดนกันแม่น ซองจดหมายตั้งแต่เขียนแต่กี้มันใส่ซองจดหมายเขียนส่งหยังมาเนาะ
ค่ะ
มีอยู่แล้วเขียนแบบส่งของส่งหยังมานะ
ค่ะ
มีจะมีอยู่แต่ว่าปู่มัน บ่จำบ่ได้แล้วมันโดน
มันโดนเนาะ
มัน
บ่แม่น20จักปีแล้วค่ะปู่
แต่ปู่มาอยู่นี่ก็10ปีแล้วมันก็10กว่าปีแล้ว
โอ้จำบ่ได้ดอกค่ะปู่เนาะ
จาก มาจากพุ่นก็มาบวชเลยนะ
ค่ะปู่
10กว่าปีละ
อืม ค่ะปู่
เอาเลขผู้ที่ผู้อันจุดธูปนี่ล่ะ
ได้ค่ะปู่คะ
เอาให้ขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนำบ่ได้ไปถ่ายผู้บอกไปถ่ายเมื่อกี้นี่
ได้ทายอยู่ค่ะได้ทายอยู่ค่ะ
เอาเลขกันให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ค่ะปู่
เอาเลขจุดธูปนี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่เลยไปอันนั่นล่ะลงมาจากอัน เวทนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาบวชบัดนี้ก็เลยลงมาจากหันก็เลยอัน บ้าคือบ่ได้ตัวเลขมันคือว่า นั่นถ้าจะแอดมินเข้ามาก็เลย จุดธูปไปเบิ่งกันหน้านะ
เออค่ะปู่
ก็เลยขอปู่กันนะซั่นหรอก
ค่ะปู่
หาจะไปทาง เพียนบ้านนำหมู่ล่ะเนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่าก็ ขอไปทางรัฐบาลล่ะแต่ว่ามื้อนี้มันมีเพียนบ้านเนาะ
มีเพิ่นบ้านมีค่ะ
มีลาวเนาะ หาเทียบมันดอกไป นี่ล่ะ ได้เลขธูปนี่ล่ะเม็ดเดียวโลด
ค่ะ
ขอเลขธูป
ค่ะปู่
จับบอกก็ จับบอกวะ จับบอกให้เพิ่นนั่นเนาะ
ค่ะ
จับบอกให้เพิ่นเบิ่งนำพระเจ้าปู่อยากจับบอกให้แต่ตัวเลขธูปนี่เม็ดเดียวนี่ล่ะ แต่เก่าก็คันจับบอกมันก็นั่น
จะบอกเป็นตัวใดนะ
มันมีขึ้นมีลงบางนึงหันก็เลขธูปก็ ปู่บ่ได้จับออกให้เห็นบ่เพิ่นให้อันนี้หยังกะ
จ้า
เดี๋ยวปู่ถ่ายไว้อยู่ นั่นน่ะเลขธูปเมื่อกี้นี่ไหม
ค่ะ อันนี้จะบอกตัวใดแน่ค่ะปู่เนี่ย
นี่เด้ ฮะ
จะบอกเป็นตัวใดแน่ค่ะนี่
นี่วังหนึ่งหันมันเป็น522เห็นบ่หันเป็นปู่ลดแต้ม
ค่ะ
มันก็ได้เด้ เห็นว่าเพิ่นให้522นี่มันก็ตรงอยู่เด้เลขธูปเมื่อกี้นี่ก็เลยมันก็ออก51แม่นบ่ล่ะล่าง
แม่นแม่นค่ะปู่อันนี้ออกตัวใดคะนี่จับออกตัวใดแน่ค่ะปู่ค่ะ
เอาจับออกเบิ่งผู้ที่จับให้เด้อ
ค่ะ
จับออกจับ คัน มันขึ้นมันลงแม่นบ่วังหนึ่งมันก็5เพิ่นให้52มันก็ออก51เนาะ
ค่ะ
เอายับลงเอาเป็น 09
ค่ะ
โอ้1 19โอ้จับออกก่อน19 19
ไม่บรรทัดให้นะคะปู่ไม่บรรทัดค่ะไม่บรรทัดค่ะ19นะคะปู่
ฮะ 19จับออกก่อนตัวหนึ่ง19แล้วก็09
09ตัวเก้าตีค่ะปู่
แล้วก็29นี่ละ ยับแต้มออก
19
19 09
09
29
ค่ะ
แล้วก็จับทั้งหนาวน้ำ11
ค่ะ
แล้วก็77เพราะว่าเลข1กับเลข7ตัวเดียวกัน จับออกให้เป็นนั่นน้ำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเลขธูป
ครับ
จับออก19 09 29ทั้งหน้าก็11 77เท่านี้ละ
ค่ะ
อันนี้เป็นจับออก คือเลขธูป
ค่ะ
ขอเพิ่นวังลงมานั่นล่ะเพิ่นคือบ่ได้เป็นโตซั่นเด้เพิ่น คือบ่ให้เป็นโตคือให้เป็นปัญหานะ
ค่ะ
เพราะว่าวังหนึ่งหันก็ ผู้ก็นั่นถ่ายไว้อยู่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้นั่นอยู่เด้อล่ะนี่ก็เลย มันก็ให้อันนั่นอยู่เพิ่นก็ให้อัน คักเติบอยู่ดิคันแม่นเฮายับลงก็ได้อยู่ดิเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลขธูปก็เลย เพิ่นก็ให้คักอยู่นั่นแหม
ค่ะปู่
522แหม
ค่ะ
คันแม่นเฮาจับออกก็ มันก็ได้อยู่
ค่ะ
ยับแต้มเนาะ
ค่ะ
แหม522เพิ่นก็ให้อยู่นั่นดู
ค่ะ
คันเฮาลดลงก็51 52มันก็ได้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะคันเป็นจับออกจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ให้แม่นอยู่ดิเลขธูปก็เลย
จ้าปู่
นั่นล่ะปู่ก็เลยว่าเอ๊ะ เพิ่นบ่ให้ฝันคือมันสิให้ขอทางนั่นเด้อนั่นเด้ก็เลยไปขอเพิ่นวัง
ค่ะ
นั่นล่ะวังนั่นตอนบ่ายล่ะ
จ้าปู่
เลยไปขอเพิ่น
ค่ะ
ว่าที่แอดมินถ่ายไว้ก็ขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนำก็ได้
ค่ะ
ขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนำ
ค่ะปู่
ได้เวลาติ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เนาะ บ่สิไว้พอหน่อยกันถ้าแค่นั้นก็
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งไปทางเพื่อนบ้านนำเด้อ
ค่ะปู่
เพราะว่ามื้อนี้มีเพื่อนบ้านเนาะ
แม่นค่ะ
ไปทางลาวนำนะ
ค่ะ
2 ทุ่มเนาะ
2 ทุ่มครึ่งค่ะ
2 ทุ่มเพิ่งไปทางลาวนำเพราะว่าปู่ก็ให้ทางรัฐบาลเนี่ยแหละแต่ว่ามันอาจจะออกนำกันนะปู่ก็บ่รู้ว่าปู่ขอสองอย่างเด้พ่อเพิ่น
ค่ะปู่
บอกว่าไป เขามื้อแลงนี่นำก็ได้หรือไปทางรัฐบาลนำนะ
ค่ะ
ปู่ก็บอกจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เอาจังใดก็ได้นะแต่ที่อยู่ในนี่ล่ะอาจจะเพิ่นอยากเอาไปเพื่อนบ้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอามีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนทั้ง FC มินละ
ค่ะ
เอาโชคๆหมานๆเฮงๆปังๆขึ้นปีใหม่แล้วก็มีแต่โชคจังซี่ล่ะเขางวดแรกก็
ค่ะปู่
เขาเลยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ให้เขาอีกตลอดไปนี่ก็ได้
จ้าปู่
ได้นำ FC เพิ่นได้นำสู่ผู้สุคน
ค่ะ
FC มินล่ะเอา แรงก็เฮงๆปังๆเอา
ค่ะปู่
จับมันแสนเงินล้านน้ำปูอีกละผู้ใดติดตามก็เลยกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องนำ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
กดติดตามไว้ อาจจะรอความฝันปู่อีกทีนึงเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
รอความฝันปู่บางคนมันบ่ทันเป็นตัว
ค่ะ
เอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะชุดนี้ปู่แล้วว่าไปรัฐบาลไทยก็ได้นะคะเพื่อนบ้านก็ได้นะคะเพราะว่าปู่เราขอทั้งสองอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขธูปนะคะ119นะคะพี่น้องคะ119บัดนี้ตา2ตัวก็จะเป็น1909 2911กับ77นะคะพ่อแม่พี่น้องเอาจังไรก็อย่าลืมค่ะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางชุดนี้นะคะแนวทาง ปู่วัดป่าอุดรนะคะไป รัฐบาลไทยก็ได้นะคะหรือว่ามือแรงนี่ก็ได้เพื่อนบ้านนะคะพี่น้องคะยังไงก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ